สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ สายปั้นเคสเอ่อ KSR ร้อยสิบนะครับ วันนี้ไปยันออเงินนะครับ เพื่อไปซื้ออะไหล่ KSR นะ ปรากฏว่า <laughs> หาซื้ออะไรให้หาเดินทั้งออเงินนะ ได้อะไรมาบ้างไปดูนะฮะ <laughs> ตลกมากของน้อยมากนะครับ นี่ได้มาแล้วแกนล้อนะครับ แกนล้อหลังพร้อมดุมสเตอร์นะครับ ให้ถ่ายชุดนี้เท่าไหร่สองร้อยบาทนะครับ มีบูชสเตอร์มาด้วยนะครับ แล้วก็บูชอ่าบูชในสเตอร์กับบูชนอกสเตอร์นะครับ ใส่กับสวิงอาร์มหลังประมาณนี้นะครับประมาณนี้สองร้อยบาทอ่าแล้วก็ไปได้มาชุดเบรกหน้านะครับ แต่ก็ไม่ได้สวยเลิศ ผ้าเบรกก็หมดนะครับเพื่อนๆเหนื่อยเหนื่อย เนี่ยชุดปั๊มบนนะครับ เบรกมือก็หัก ปั๊มก็แข็งต้องเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ <laughs> เหนื่อยเหลือเกินผ้าเบรกก็หมดด้วยนะ นี่ดูผ้าเบรกผ้าเบรกมีน้อยเองนะครับ เห็นไหมผ้าเบรกก็มีอยู่แต่น้อยนะฮะอ่ะนี่แบบนี้ชินเป็นของแท้ติดรถนะครับไอ้แกนที่ผมได้รื้อในบ้านมาก็ใส่ไม่ได้นะ เป็นของเวฟรุ่นเก่าครับก็ประมาณนี้ไปเอาเงินได้มาสองชิ้นไม่มีอะไรเลยนะครับเหนื่อยหาอะไร KSR เหนื่อยจัง ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่เยอะแล้วน่าจะเยอะ <laughs> นะ ก็เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมใส่เบรกให้ดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บต่อนะครับ ก็เมื่อกี้เอามือขัน ก็ทรงก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะฮะ ประกาศข้างซ้ายก็ยังไม่มีเลยขนาดเอาเงินนะครับ ผมแบบโอ้เดินหาของตั้งนานไม่ได้อะไรเลย ได้มาสองอย่าง เดี๋ยวจะไปหาในกลุ่มแทนละ ที่ไม่ไม่ซื้อในกลุ่มไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าอยากหาของเองนะฮะ เพราะส่วนใหญ่พ่อค้าเขาไปเอาจากออเงินจากคูณทรัพย์อะไรเนี่ยแหละนะ ก็ประมาณนี้ปั๊มเดิมต้องต้องหาน็อตยึดอีกนะ จาน อ๋อวันก่อนไปซื้อล้อมานะครับ ล้อเดิม ซื้อมา หนึ่งพัน บาท ดูสภาพ <laughs> เห็นแล้วสงสารตัวเอง ยึดหลังก็ไม่มีนะ แต่ยางอะพอได้อยู่ ยางพอแบบว่าใส่ไปต่อโอนชื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ เนี่ยโชคดี <laughs> ล้อหน้ามีดิสนะ แต่ดูสภาพ หนึ่งพัน บาท อันนี้คือล้อเหล็กนะฮะ ล้อเหล็กเดิมๆของ KSR ดูนะฮะ โยนไปหนึ่งหมื่นจะจบไหมเอ่ย <laughs> นะครับ ที่ไม่จบนี่คือไม่จบหาของนะ อ่ะโอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ Ep02 เหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอเค สายปั้น เค เอส อาร์ เนาะ ถ้าแบบทำเองอะไรเงี้ย ผมว่าเพื่อนถามว่าทำไมไม่ซื้อรถคันละหมื่นกว่าบาทที่มันขับได้เลย ผมมันสายซนนะครับ สายสายเขาเรียกอะไรสายซนอะอยากอยากทำเอง คันก่อนทำเวฟร้อยยี่สิบห้านะ แต่ไม่มีใครได้ดูนะครับ เบิกแบบ โอ้โห เบิกยับเลย เบิกของสี่หมื่นกว่าบาท ขายรถไปสองหมื่นกว่าบาท ขาดทุนยับ ขายเพราะว่าไม่ได้ขับนะครับ แล้วก็จอดอยู่เฉยๆ ก็เลยขายแบ่งเข้าไป ให้เพื่อนกันนี่แหละ เพื่อนก็เอาไปขับแก๊ปซะงั้น ทำรถอย่างสวยเลย โอเค ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมว่าจะทำไง ว่าจะซื้ออะไรอะไรมาให้ คนที่เขาบอกจะเอาชุดสีมาให้ เอาอะไรมาให้เจ้าของเดิมนะ บอกจะเอาของมาให้ก็ยังไม่เอามาให้นะครับ ก็ ไม่รู้จะเดินยังไงต่อ แล้วก็เดี๋ยว จะรื้อเครื่องใหม่ นะครับ เพราะว่าสตาร์ทแล้วมันมีควันขาว เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ต้องรื้อและเช็คอะไรบ้าง คือเบื้องต้นอาจจะเช็คแค่ลูกกับฝานะครับ เป็นหลัก อาจจะต้องเปลี่ยนซีลก้านวาล์วหรืออะไรต่างๆนะฮะ นะยังไงจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าไล่ยังไงได้บ้าง ผมไม่ใช่ช่างแต่ผมชอบทำเองนะฮะ ศึกษาจาก YouTube บ้างอะไรบ้างนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับ